รายการประเภทนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Andaman เนี่ยก็คือเราจะแบ่ง ภูเก็ตเนี่ยเป็นใจกลาง แล้วพอเวลาเราล่องเรือขึ้นไปทางเหนือเนี่ยทางหมู่เกาะสุรินทร์ซิมิลันเนี่ยเขาจะเรียกว่าเส้นทาง Andaman เหนือ แต่ครั้งเนี้ยเราก็คือไปตั้งแต่เหนือแล้วก็จรดไปทางใต้เลย ซึ่งจะรวมไปทางอดังละวีหลีเป๊ะ เกาะพีพี เกาะห้าใหญ่ ซึ่งจริงๆจะมีมากมายครับ แล้วก็ เส้นทางเนี่ยพอเวลาเราไปทริปดำน้ำเนี่ยเขาก็จะ ไปเหนือครั้งหนึ่งไปใต้ครั้งหนึ่ง แล้วเหนือเนี่ยพอเวลาไปทีหนึ่งเนี่ยส่วนใหญ่เขาก็จะ เปลี่ยน dive site ไปตามสภาพที่เราไปจริงๆ เช่น พอเราไปเสร็จคลื่นเข้าทางฝั่งนี้จุดนี้ดำน้ำไม่ได้เขาก็จะเปลี่ยนไปดำอีกที่หนึ่ง แต่ความพิเศษของทริปนี้ครับที่เราไปกับ เรือ Thailand Aggressor เนี่ยเราไปตั้งแต่เหนือจดใต้เลยครับ ก็คือครอบคลุมทั้ง Andaman
ทริปนี้การแค่การเดินทางก็ก็แตกต่างกันละ ที่ผ่านมานั่งรถกันทั้งคืนทั้งวันนะฮะไปเชียงดาวอะไรทริปนี้ขึ้นเครื่องบินไปลงที่ภูเก็ตก็ง่ายมากครับแล้วก็มีรถมารับเราไปที่ท่าเรือแล้วก็ขึ้นเรือแล้วก็เริ่มทำงานตั้งแต่ตรงนั้น การไปอยู่บนบนเรือ ซึ่งเราจะต้องไปกินนอนอยู่บนเรือ ผมก็ประชุมกันในทีมว่า งั้นเราก็ใช้เวลาเฉลี่ยเท่ากับทริปที่ผ่านๆมาก็คือเจ็ดวันหกคืนที่เป็นระยะเวลาการทำงานตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันสุดท้ายเนี่ยแล้วก็ตั้งเป้าไว้เราคาดหวังจะได้เห็นอะไร ปัญหาที่เราจะเจอมีอะไรบ้างเพราะฉะนั้นการทำงานก็จะแตกต่างจากสองทริปที่ผ่านมาโดยโดยสิ้นเชิงเลยทีเดียวครับ
สัตว์ที่เราคาดหวังเนี่ยนักดำน้ำส่วนใหญ่ก็จะคาดหวังถึงสัตว์ใหญ่เป็นหลักก็คือฉลามวาฬก็มีโอกาสที่จะเจอครับเพราะว่าฉลามวาฬเนี่ยก็เข้าทาง กองหิน อ่าบ้างกองหินกลางน้ำก็มีหลายที่มีริชริวมีตาชัย แล้วก็ พวกกระเบนลาหูก็คือกระเบนใหญ่ที่สุดก็พบได้ทางเกาะบอน แล้วก็ถ้าเกิด เราลงมาทางใต้ก็อย่างที่บอกครับจุดดำน้ำแถวแถว สาววังแถวแถวเขาตอนเนี้ยคือชื่อมันมีการเปลี่ยนไป หลากหลายตาม เรือดำน้ำเรียกบ้างตามแผนที่เก่าบ้างตอนนี้จุดที่เรียกว่าสโตนเฮนจ์เนี่ยที่ก็คือเป็นแท่งเหมือนสโตนเฮนจ์เนี่ย เป็นแท่งตั้งขึ้นมาเนี่ยแล้วมีลานทรายตอนนี้สมบูรณ์มากอันนี้ก็ถ้าเกิดถ้าเกิดเราได้ลงเนี่ยยังไงก็ได้ภาพที่สวยงามแน่นอนแล้วก็ยังมีหินม่วงหินแดง ก็เป็นกองหินขึ้นมากลางน้ำ ความพิเศษของกองหินกลางน้ำก็คือ จะมีสัตว์เกาะติดอ่า มาอยู่อาศัยมันก็เลยจะเกิดเป็นระบบนิเวศพอมีสัตว์เกาะติดมันก็มีการปล่อยไข่ไข่ก็กลายไปเป็นแพลงก์ตอนเป็นตัวอ่อนของทั้งสัตว์น้ำต่างๆด้วยที่เข้ามาอยู่ พอเข้ามาอยู่เสร็จเนี่ย แทนที่ฉลามวาฬหรือกระเบนราหูจะไปหากินไกลๆ มันอาจจะไม่เจออะไรเขาก็จะมาตรงกองหินนี้เพราะว่าแหล่งอาหารจะสมบูรณ์กว่า สีน้ำทางอันดามันจะใส สวยงาม แต่ว่าสภาพแวดล้อมบางส่วนเนี่ยอาจจะ ไม่สมบูรณ์มากเพราะว่า ทั้งผ่านสึนามิมาแล้วก็ผ่านตอนที่โดนน้ำร้อนเข้ามาเรื่องตอนอุณหภูมิโลกเปลี่ยน เรื่องของ การที่มันจะฟื้นขึ้นมาใหม่เนี่ยมันยังไม่เต็มที่ แต่ส่วนทางอันดามันใต้เนี่ยตอนนี้คือแบบพีคมากๆคือ หินก้อนหนึ่งนี่แทบจะไม่มีที่ว่างเลยมีปะการังอ่อนขึ้นเต็มแต่ว่าความใสของน้ำอาจจะลดลงไปอันเนี้ยคือ มันไม่ได้ความสวยเราไม่ได้ตัดสินที่ความสวยแค่ตามองแต่เราตัดสินด้วย ชีวิตที่อยู่ที่นั่นหลายๆอย่างเพราะฉะนั้นมันเลยบอกไม่ได้บางคนบอกชอบอันดามันใต้แต่บางคนบอกน้ำไม่ใส อันนี้ก็จะเนี่ยเราก็จะนำเสนอให้ดูในสารคดีตอนสุดท้ายว่าความแตกต่างมันเป็นยังไงครับผม
เอ่อช่วง พฤษภาคมที่เราจะเดินทางไปเนี่ยเป็น พอเข้าหน้าฝนเนี่ยเขาเรียกต้นฤดูมรสุมมาเนี่ยเอ่อทะเลก็อันตรายนะฮะแต่ว่า ผมคาดว่า คาดว่าจะน่าจะเจอกับคลื่นลมที่ค่อนข้างแรง อย่างหนึ่งที่ไม่อยากเจอก็คืออาการเมาเรือมันมันไม่สนุกนะฮะมันไม่สนุก ก็กินยาได้อะไรได้แต่ว่า คือ เราไปนั่ง ช่วงที่ไม่ได้ลงน้ำเราก็ต้องนั่งคุยงานนั่งเช็คภาพแต่ละวันซึ่งอยู่บนเรือก็ดีไปอย่างหนึ่ง ไม่ต้องเจอปัญหาเหมือนสองทริปแรกก็คือเรามีไฟฟ้าให้ใช้ตลอดทั้งวันเนี่ยก็ชาร์จอุปกรณ์กล้องแบตเตอรี่ต่างๆรวมถึงแล็ปท็อปที่ซึ่งสำคัญมากที่ผมอยากเช็คภาพทุกวันนะฮะที่ผ่านมาอยู่ในป่าอยู่บนดอยบางทีมันเช็คภาพไม่ได้เหมือนตาบอดเหมือนกันนะครับแต่การทำงาน นั่งเปิดแล็ปท็อปประชุมกันแล้วก็อยู่ในสภาพที่คลื่นลมมันแรงแบบนี้ <laughs> ผมว่า ไอ้นี่มันเป็นความสุดขั้วอย่างที่คาดว่าอาจจะต้องเจอนะ
โอกาสที่คลื่นแรง แค่คลื่นแรงนี่ยังไม่ต้องพูดถึงการดำน้ำแค่ถ่ายทำสัมภาษณ์บนเรือมันก็จะโยกโยกเย้ยย้วยทำถ่ายทำลำบาก และพอลงน้ำไปก็ตะกอนก็จะเริ่มเยอะพอเริ่มเริ่มเข้าฝนจะตก
แต่นั่นคือสภาพจริงที่เราจะต้องไปทำงานสารคดีใต้น้ำเราหลีกเลี่ยง การไปใช้ชีวิตอยู่แบบนั้นไม่ได้ ก็หวังว่า สภาพอากาศจะไม่โหดร้ายใจร้ายเกินไป <laughs> แล้วแต่ละวันจะได้ภาพที่ดีโดยเฉพาะสัตว์ชนิดใหญ่ๆฉลามวาฬ กระเบนราหูเอามา ฝากกันในสารคดีปิดท้ายของทริป Andaman ในช่างภาพสุดขั้วครับ เอาครับเราจะนำเข้าสู่สุดยอดห้องพัก ของเราห้องนี้เบอร์เก้านะครับเป็นห้องพักที่ สุดอลังการแล้ว
อืม
ว่ามีนอนไหนข้างบนนะ
ได้ครับ
แต่ว่าข้างบนเนี่ยได้เปรียบเขาบอกคนตัวสูงนอนข้างบนเนี่ยเพราะว่าพื้นที่มันเยอะกว่านะครับตัวยาวๆนอนได้แล้วก็ที่เด็ดคือนี่ มีจอทีวี จอแบนอย่างดีแล้วก็เขารู้สึกเขามีหนังอยู่ในฮาร์ดดิสก์ให้เราดูนะให้เลือกดูได้
อืมตอนพักน้ำตอนพักได
ก็เป็นช่วงที่ พักน้ำ อ่าพัก dive พักระหว่างการดำนะครับแต่ละ dive
แอบหลบนอน
แอบหลบนอน ผมบอกว่าตู้เย็นเราไม่ใช่เว้ย ไอ้บารมีผมเห็นห้องนี้แล้วผมนึกถึงอะไรรู้ป่ะไอ้ที่เขาล้อมพลาสติกตรงบนดอยเชียงดาว
อ๋อ
อันนี้คือบรรยากาศห้องน้ำบนเรือไทยเกรเซอร์ที่แบบแค่นี้ก็ดีสำหรับเราแล้วนะหลังจากไประหกระเหินกันมาทั้งขึ้นดอยทั้งเข้าป่า รอบนี้มาลงใต้น้ำก็มี shower ครับฝักบัวอย่างดี โอเคถือว่าอยู่สบายมากเทียบกับทริปเดินทางที่ผ่านๆมาครับหวังว่าความสบายจะช่วยเราได้งานที่ดี พูดอย่างนี้ฟังดูดีมากเลยเฮ้ยผมรู้สึกว่าเกิดความลำบากแล้วบารมีรอบนี้เราไม่มีช่างภาพเบื้องหลังว่ะ เราต้องถ่ายสวนกันอย่างเงี้ย อาจจะเป็นรายการแรกในเมืองไทยไปเราไปจอยข้างบนดีกว่าเผื่อเขามี
ครับ
กติกาต่างๆที่ต้องแจ้งนะ เอาเถอะโอ้แต่ผมอยากอยู่ในห้องมากเลยเปิดแอร์แล้วอะ ไป ครับ Full Shot วันนี้เราทำงานกันอยู่บนเรือ Thailand Aggressor นะครับอยู่ในทะเลฝั่ง Andaman 1 นะครับสนุกสนานมากๆเลย
ครับผม ใช
อ่ะวันนี้ขอดูรูปสุดยอดประทับใจมีอะไรมาเล่าให้ฟัง
่ วันนี้คือ full shot ครั้งนี้ก็คือเป็นภาพของนี่ครับ
โอ้ว้าว
อ่าที่เรากำลังจะลงไปดำน้ำ
อันนี้เลนอันนี้เลนเลยนะกลมๆขนาดนี้
เลนส์อันนี้ก็คือเลนส์แปดขีดสิบห้า
อ่าแปดมิลลิเมตรสิบห้า
อ่าถ้า ถ้าพูดต่อเป็นแปดสิบห้าเดี๋ยวคนเข้าใจว่าเป็นเลนส์
มันจะกลายเป็นแปดสิบห้า
portrait
แปดสิบห้า
เป็นเลนส์ fisheye ครับ
ตอนเชียงดาวเราเคยดูภาพเลนส์ fish eye แบบนี้มาแล้วรูปหนึ่ง
ใช่ มันเป็นเป็นแบบเป็น circular คือเห็นทั้งหมดแล้วติดขอบเป็นสีดำ
อ่า อ่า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 
ทีนี้ ความตั้งใจของผมเนี่ยคือผมลงไปดำน้ำก็คือบริเวณเกาะห้า
อืม
ในอุทยานแห่งชาติทางทะเล
ครับ
หมู่เกาะลันตาครับผม
อันนี้คือโซนอันดามันใต้แล้วอันดามันใต้แล้วโอเค
อันดามันใต้ ซึ่งนานมาแล้วคนก็จะเพ่งความสนใจไปทาง Andaman 1 เพราะว่าน้ำใสปะการังอ่อนสวย
อืม
หลังจากหลังจากช่วงหนึ่ง Andaman 1 ผ่านในช่วงที่มันมี climate change น้ำร้อนขึ้นปะการังอ่อนหลายๆจุดตายปะการังแข็งเนี่ย
อืม
ตายไปเลยแบบ
อืม
ตายกับบางอันเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์
อยู่ไม่ได้ ครับครับ
กลายเป็นความทรงจำไปแล้ว
อืม
คนก็บอกโอ๊ยท้องทะเลแย่ลงแต่ว่ามันก็ยังมี Andaman 1 ในบางจุดที่ยังสวยอยู่ยังมีความสมบูรณ์อยู่
อืม อืม
ทีนี้ คนเลยมาโฟกัสทางอันดามันใต้เพราะว่า
อืม
อย่างที่บอกเนี่ยสองสามเดือนที่ผ่านมา season เนี้ย เจอฉลามวาฬเจอกระเบนราหูแล้ว
อ่าฮะ อ่าอ่า
หินแดง ซึ่งเคย ปะการังอ่อนเนี่ยตายแบบตายเลยอ่ะเหมือนเหมือนจะแบบจะจะตายจะจะกลายเป็นหินโล้นๆอ่ะ
อ่า อ่า
อ่าพอผ่านมาปีสองปีก็บลูมขึ้นมาแล้วก็แบบสวยมาก เกาะห้าเหนือก็เหมือนกันครับเกาะห้าเหนือเนี่ย
ครับ
เป็นเกาะลูกเล็กๆลงไปปุ๊บโอ้โหแล้วมันบลูมสวยมากในหินก้อนหนึ่งเนี่ย
อืม
แทบจะไม่มีที่ว่างเลยมีแต่ปะการังอ่อน
ภาพพวกนี้ไม่ว่าสัตว์น้ำหรือว่า ทัศนียภาพเนี่ยเป็นภาพที่น่าตื่นเต้นของนักดำน้ำแต่จริงๆแล้วควรจะเป็นภาพที่น่าตื่นเต้นของคนดูทุกคนคนไทยเพราะว่านี่อยู่ในบ้านเราถูกไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ใช่ ใช่แล้วอันดามันใต้คือตอนนี้คือแบบเนี่ย ยังมี Harlequin shrimp
อืม
อ่ากุ้งตัวตลกซึ่งเป็นกุ้งสีสวยมาก
อืม
แล้วก็ มีแบบโอ้โหอีกหลายตัวครับ
อืมอันนี้เป็นเลนส์ fish eye อ่าแปดมิลลิเมตรภาพที่ถ่ายมาด้วยเลนส์แบบนี้นะครับจะมีจะมีขอบกลมๆขึ้นอยู่แล้วขอบดำๆนะครับไม่ได้ผ่านการทำ
ครับ ครับ
Photoshop หรืออะไรทั้งสิ้นเลยจะเป็นภาพอย่างนี้เลยนะครับ
ใช่ แล้วก็เลนส์เนี่ยมันจะเป็นแปดมิลสิบห้ามิล
อืม
ปกติเราก็จะถ่ายที่สิบห้ามิลซึ่งเป็น super wide เป็น wide angle
อืม อืมอืม
แต่เพียงแต่ว่า ไอ้กอเงี้ยเราอยากจะให้เห็นว่ามันสมบูรณ์แล้วในกอหนึ่งเนี่ยมันเต็มไปหมด
อืม
เราก็เปลี่ยนเป็นแปดมิล
อืม
ขั้นตอนไม่มีอะไรเลยครับก็คือ ใช้ครั้งนั้นไม่ได้ใช้แฟลชด้วยนะผมใช้ไฟใช้ไฟตัวเนี้ยถ่าย
อืม อืม
แล้วก็จัดไฟให้มันแทงเข้าไปในมุมที่เราอยากได้
ครับ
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 แล้วก็ ต้องถอดตัวนี้ออก
อ่า
ต้องถอดเฉดต้องถอด hood ออกตั้งแต่แรก
ถอดฮูดออก
ไม่งั้นพอเวลาเราซูมไปที่แปดมิลมันจะติด hood อ่าเราก็ถอดเพราะเราคิดไว้แล้วว่าเราจะถ่ายเราถอดลงไปเลย
มันจะติดขอบ อ๋อ อ่า นี่ไปถอดใต้น้ำ
ไม่ได้ถอดไปก่อนเลยครับเพราะเพราะตั้งใจจะไปถ่ายเลยใช่ใช่
ถอดข้างบนเลย กะจะลงไปถ่ายนี่เลยอ๋อโอเคโอเค
คือ ตอนแรกลงไปเสร็จเห็นเป็นแบบเฮ้ยกอนี้มันสวย
อ่าฮะอ่าฮะ
พอได้ต่อมาก็
ครับ
ลองดูน้ำปุ๊บน้ำน่าจะใสก็ลงเลย
อืม
แต่ว่ามันจะไม่ค่อยมีปัญหาเพราะว่าเลนส์แปดมิลมัน ระยะระหว่างเลนส์กับวัตถุมันใกล้มาก
อืมอืม
คือคือเราต้องถ่ายอย่างเงี้ย
อืมอืม
ไม่งั้นมันจะติดขาเราเองอีก
ครับครับครับ
ไฟก็ต้องพับให้มาเยื้องข้างหลัง
อ่าฮะอ่า
ไม่งั้นก็จะติดเข้าไปเพราะเพราะมันเป็น
อ่า โค้งมาก
อ่า
โค้งมากเห็นทุกอย่างอืม
ติดติดทุกอย่างมาหมด ก็ต้องพยายาม
ครับ
เห็นเพื่อนไปทางนู้นเราก็ไปอีกทาง
<laughs> ย้ายย้ายใครมาติดในเฟรม
ไม่งั้นไม่ บางทีตัวไม่ติดฟองมา
อ๋อ
ฟองอากาศมาอ่าเราก็ต้องหลบไปตรงมุมนี้คนเดียวครับก็กลายเป็น
อ่าอ่าอ่า ควรจะคลีนหน่อย
full shot ครั้งนี้
อ่ะ ภาพประทับใจของบารมีที่อันดามันครับ
ครับผม ครับ full gear ครั้งนี้นะครับเราจะต้องลงไปดำน้ำกันอุปกรณ์ที่จะทำให้เราลงไปสร้างภาพขึ้นมาให้คุณผู้ชมได้ดูกันเนี่ยเรียกว่า housing housing ก็คืออันนี้เป็นชุดที่ผมใช้ครับ ก็ ข้างในจะเป็น กล้อง ห้า ดี Mark ทรี เลนส์ก็คือต้องใช้โดม เลนส์ใช้ขนาดไหนโดมก็ต้องใช้ขนาดนั้น เปลี่ยนเลนส์ก็ต้องเสียตังค์เพิ่มซื้อโดมเพิ่ม แล้วก็แฟลชครับ อันนี้ก็สำหรับถ่ายภาพนิ่ง อ่า เป็นแฟลช ส่วนอันนี้เป็นไฟต่อเนื่องสำหรับถ่ายภาพเคลื่อนไหว แล้วก็อันนี้ GoPro ครับสำหรับถ่ายตัวเอง หรือว่าถ่ายบางบางทีเราจะถ่ายบรรยากาศแล้วก็หมุนไปถ่าย เจอแมนต้าเจอบรรยากาศอย่างอื่นที่เราอยากได้เลนส์วายอีกอีกคัทหนึ่งอีกมุมหนึ่งเราก็เปลี่ยนใช้ตัวนี้ ส่วนของช่างภาพรับเชิญคุณปอใช้อะไรครับ
ครับ ของผมก็เหมือนกันครับ Housing ใน Housing นี่ก็จะมีเหมือนรุ่นใช้รุ่นเดียวกับพี่ก้องเลยก็คือห้าดี
ห้าดี Mark ทรี
Mark ทรี เหมือนกันนะครับ
ครับพิมพ์นิยม
ใช่ คือพวกสีพวกอะไรมันค่อนข้างจะดีหน่อยครับ
ครับผม
แล้วก็ส่วนของผมเนี่ยจะเน้นเป็นวิดีโอเป็นหลักก็เลยจะใช้ส่วนใหญ่จะเน้นไปที่ไฟ
ครับผมใช่ ครับ
คาวดานมากกว่านะครับ แล้วก็ส่วนเลนส์ก็เหมือนกัน ถ้าเลนส์ไหนก็ใช้โดมอันนั้นเช่นกันครับ
ครับผม
แต่ตัวที่ใส่อยู่เป็น แปดสิบห้า
แปดแปดมิลสิบห้ามิลตัวเดียวกันเลย
ฮะ
อ่า
ตัวเดียวกันเลยครับ
ใช่ครับ หรือแบบสำหรับอันนี้คือสำหรับมืออาชีพที่ใช้งาน
อ่าครับผม
แต่สำหรับคนทั่วไป
นักดำน้ำใหม่
นักดำน้ำใหม่มีก็จะมีกล้องตัวเล็กๆ
อ่า
housing ตัวเล็กๆ หรือว่าเดี๋ยวนี้พัฒนาครับเนี่ยมี iPhone ครับ
อ่า
แต่ลงลงไปเล่น ไลน์ ลงไปเล่น Facebook ในน้ำไม่ได้นะครับ เดี๋ยวติดดีคอม
<laughs>
ก็มีให้เลือกหลากหลายครับ แล้วแต่ว่าการใช้งานของเรา เราดำน้ำบ่อยมากๆ
ใช่
เราก็ลงทุนซื้อตัวใหญ่ แต่บางคนซื้อตัวใหญ่มาหนักเป็นภาระชีวิต เราก็เปลี่ยนใช้ตัวเล็กๆ
ไม่ได้ลง
อันนี้คือแล้วแต่ความชอบ แล้วแต่คุณภาพที่เราอยากได้
ตัวนี้เขาบอกว่าถ้าเกิดมีสัญญานี่ส่ง Facebook ได้เลยนะครับ ผ่านโปรแกรมในนี้
อ่าแต่ต้องขึ้นมาบนบก เผื่อเผื่อขึ้นมาแล้วหลุดไป
โหลดได้เลย
ฉันอยู่เกาะนี้
อ่า เล่นได้เลย ไฮโซมากนะครับตัวนี้
ครับผม ก็อันนี้คือรวมๆก็คือเป็นภาพรวมของ housing ของผมเนี่ยชุดหนึ่ง อันนี้ของทีมงานโลกโสภา
ของผมชุดหนึ่งครับ ของโสภา
<laughs> เป็นไก่เป็นกองมากครับ ก็เพื่อที่ให้ได้งานที่ดี แล้วก็ลงไปหนึ่งครั้งเราสามารถซื้อเวลา คนนี้อยู่ใกล้แมนต้าได้ภาพ
ซื้อโอกาส
คนนี้อยู่ไกลก็ได้ภาพอื่นก็ full gear ครั้งนี้ก็คือ
อุปกรณ์เยอะหน่อย
housing ครับ อุปกรณ์ที่ทำให้เราลงไปถ่ายภาพใต้น้ำได้
วิ่งวิ่งครับ Thailand Navigator นะครับ ผมเป็นแค่ตัวแทนเบื้องต้นที่จะแนะนำกับ dive lead ของทริปนี้นะครับ ก็คือคุณนุนะครับ เดี๋ยวคุณนุจะเป็นคน brief ต่อไปว่าเราจะต้องปฏิบัติตัวยังไงตอนอยู่ในเรือนะครับ
ใต้นะครับ เป็น North Andaman South Andaman แต่อันนี้จะเป็นเป็นทริปที่ cover เลย เราจะไปเหนือจรดใต้เลยนะครับเอ่อตอนแรกที่ที่ที่ plan เอาไว้ครับกับเอ่ Group leader นะครับ ก็วันแรกเนี่ยเราก็จะไปที่เกาะบอนก่อนนะครับ เกาะตาชัยก็แถวๆนั้นจะเป็นหมู่เกาะ ใกล้ๆกัน จากนั้นวันที่ สอง ก็จะไป Richelieu Rock ซึ่งเป็น dive site ที่โด่งดังมากนะครับ ดังรู้สึกตอนนี้จะอยู่ติดเอ่อ top five นะครับของของโลกเลยทีเดียว จากนั้นเราก็จะนะครับแล่นเรือมาที่ซิมิลัน Island ซึ่งมี Rock Formation ที่สวยงามมาก เหมาะเหมาะมากสำหรับนักนักถ่ายภาพนะครับ ทั้งใต้น้ำและบนบกผิด อันดามันใต้ก็จะมี dive site ที่สำคัญก็คือหมู่เกาะห้านะครับ เป็น group of เอ่อเอ่อเป็นเป็นหมู่เกาะ อะไรมีมีห้าเกาะเกาะหนึ่งเกาะสองเกาะสามเกาะสี่เกาะห้าเราเรียกว่ากลุ่ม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 ของเกาะห้าแล้วก็ไฮไลท์ของเราก็คือหินม่วงหินแดง
เวลาถ้าเกิดฉุกเฉินขึ้นมาเนี่ยครับ หรือว่าเราขึ้นมาจาก จากน้ำแล้วเนี่ยครับ เราต้องการความช่วยเหลือจากเรือนะครับ ก็คือให้เรา เปิดตัวนี้ขึ้นมานะครับ ก็คือขั้นที่หนึ่งก็คือแกะออกนะครับ แล้วก็เปิดฝา นะครับ ดึงสายออกมา
ครับ
นะครับ
ดูได้ไหม
แล้วก็
แต่แต่ตัวนี้จะส่งไปไปยังสัญญาณใกล้เคียงของเรือทุกลำซึ่งเออแต่ละลำเนี่ยจะมีระบบ จี พี เอส อยู่แล้ว ระบบนำทางด้วยด้วยด้วยดาวเทียม
ตัวนี้ขอให้เป็นสุดท้ายที่เราจะกดนะครับ เพราะว่ามันจะขึ้นไปทุกเรือที่
ใช่
ที่มีระบบนี้นะครับ
ด้วย สี่ day dive และ หนึ่ง night dive นะครับ โอเค ตารางตารางตัวนี้เราสามารถเปลี่ยนแปลงได้ โปรแกรมเราเปลี่ยนแปลงได้ครับ ครับ
แล้วแบบคือแล้วข้างหน้าแล้ว
แต่ทุกวันนี้ที่เราใช้กันนะครับ ค่า พี โอ ทู อยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดสี่
อืมคือ safety มาก
อันนี้คือสำหรับเด็กคนแก่สตรีมีครรภ์แล้วก็
พี่แจ็ค
ไม่สตรีมีครรภ์เขาห้ามดำน้ำเขาห้ามดำน้ำก็คือเป็นอะไรก็ได้ที่แม่งอ่อนแอใกล้ตายอะครับก็คือใช้ค่า
นี่มึงยังย้ำไม่แจ็คอีก
อยากทราบเทคนิคการแต่งหน้าใต้น้ำ
เทคนิคการแต่งหน้าใต้น้ำก็
ลงมาอยู่ใต้น้ำ
หนังหน้าต้องดีนะคะ กีฬาดำน้ำเป็นกีฬา
อันดับแรกเลยเหรอครับ
กีฬาดำน้ำเป็นกีฬาของคนที่หนังหน้าดีเท่านั้นนะคะ
เราเราไม่ถามว่าจะเจอฉลามวาฬไหมเราจะถามว่าจะเจอกี่ตัว
โอ้โห